เจอหลวงพ่อเจอพระแล้ว รำคาญพระหรือเปล่า <laughs> นะถ้าเรามา รู้สึกดีกับการที่เราเนี่ยได้มา เขาเรียกว่าเจริญกุศลนะได้มาพบพระได้มาสมาทานศีลได้มาภาวนาอันนี้ก็สำเร็จแล้วนะเพราะอันนั้นมันคือเรามีฉันทะเรามีศรัทธาเนี่ยแค่เรามีฉันทะเรามีศรัทธาเนี่ยแล้วเราก็ผ่องใสขึ้นมาเลยเนี่ยแสดงว่าเรามีสรณคมในใจของเราจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดเราทำทานรักษาศีลแล้วไม่ชื่นใจเนี่ยไม่รู้สึกว่าโอ้มันทำไปแล้วมันเฉยๆมันรู้สึกแบบพยายามทำไปอย่างนั้นอ่ะเหมือนกับเราเคยทำแล้วก็เขาให้มาทำก็ทำเราก็จะรู้สึกแบบเฉยๆนะแสดงว่าเราไม่ได้ทำด้วยความเลื่อมใสศรัทธา งั้นความเลื่อมใสศรัทธาเนี่ยสำคัญมากๆเลย นะจะเรียกได้ว่าเป็นจุดตั้งต้นเลยก็ได้ว่า ความศรัทธาเนี่ยเหมือนมือ ที่ไปหยิบเอาอัญมณีอันมีค่าของพระรัตนตรัยมาไว้กับตัวเราได้ ถ้าเราไม่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยไม่มีทางที่เราจะได้อัญมณีนั้นมาเลย เหมือนกับเราเนี่ยไม่มีอุดมการณ์หรือไม่มีศรัทธาในอาชีพไม่มีศรัทธาในการทำงานเนี่ยเราก็จะรู้สึกเฉยๆกับการทำงานการทำงานเราเนี่ยโอ้มันจะไม่รู้สึกตื่นเต้นไม่รู้สึกปิติในการไม่เหมือนกับคนที่ทำงานด้วยอุดมการณ์นะ งั้นเราเนี่ยอุดมการณ์สำคัญไหม สำคัญมากเลยนะเพราะเรามีอุดมการณ์เราถึงมีศรัทธาพอเรามีศรัทธาเชื่อมั่นเราก็เลย มีฉันทะหรือมีใจรักในสิ่งนั้นพอเรามีฉันทะมีใจรักนะเราก็จะมีความสุขพอเรามีความสุขเนี่ย เราก็จะมีความปราโมทย์ปราโมทย์ก็ทำให้เราปิติปัสสัทธิสงบ แล้วก็จะมีสมาธิก็จะทำให้เรามีปัญญานะ เห็นไหมว่าขบวนการเนี่ยความศรัทธาเนี่ยสำคัญมากนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราจะต้องมีเนี่ยในหัวใจของเราก็คือศรัทธาในสิ่งที่ ดีงามก็คือสิ่งที่เป็นคุณของพระพุทธเจ้า นะพออันนี้ยิ่งใหญ่แล้วเนี่ยเดี๋ยวอย่างอื่นตามมาหมดเลยมันจะทำให้ศรัทธาที่เหลือเนี่ยที่เรามีต่อการงานต่อหน้าที่ต่ออะไรเนี่ยไม่ผิดเป้าหมายแต่ถ้าเกิดเราศรัทธาผิดตั้งแต่พระพุทธเจ้าไปมีศรัทธาไปเรื่องที่ ไม่ถูกต้องเนี่ยเดี๋ยวอย่างอื่นมันจะผิดมาหมดเลยมันจะกลายเป็นความบาปหมดเลยนะความศรัทธาเนี่ยสำคัญมากนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราจะต้องมีเนี่ยในหัวใจของเราก็คือศรัทธาในสิ่งที่ ดีงามก็คือสิ่งที่เป็นคุณของพระพุทธเจ้า